สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งในรายวิชานาฏศิลป์ไทยกับครูวินะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้นนะคะ เรามาทราบเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของนาฏยศัพท์และภาษาท่าได้นะคะสอง นักเรียนสามารถปฏิบัติท่านาฏยศัพท์และภาษาท่าได้นะคะ สาม ชื่นชมในความสวยงามของนาฏยศัพท์และภาษาท่าค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องนาฏยศัพท์นะคะ นาฏยศัพท์นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อ่า บางคนนะคะก็ไม่เคยได้ยินนะคะอ่ะเรามาเรียนรู้กันนะคะว่านาฏยศัพท์หมายถึงอะไรนะคะ นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ ใช้เรียกท่ารำให้ถูกต้อง สามารถสื่อความหมายในการแสดงนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ อ่ะเรามาเรียนรู้กันนะคะว่านาฏยศัพท์ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะก็คือการจีบคว่ำนั่นเองนะคะ การจีบคว่ำนะคะก็คือการกรีดนิ้วโดยเอานิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือจรดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ คว่ำฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ลงและหักข้อมือลงนะคะ ท่าต่อไปก็คือการจีบหงาย การจีบหงายนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนนะคะปฏิบัติเหมือนกับการจีบคว่ำเลยนะคะ แต่เปลี่ยนจากจีบคว่ำนะคะ ก็คือหงายฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นและหักข้อมือขึ้นนะคะ ต่อไปการจีบปรกหน้านะคะ การจีบปรกหน้าเป็นการจีบหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้นนะคะ ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน แล้วยกลำแขนขึ้น หักข้อศอกให้ปลายนิ้วนะคะ จีบหันหน้าเข้าหาใบหน้าของเราเองนะคะ การจีบนะคะก็จะอยู่ระดับใบหน้าของเรานะคะ ท่าต่อไปนะคะก็คือการจีบปรกข้างนะคะ เป็นการจีบหงายโดยท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน แล้วยกลำแขนขึ้น หักข้อศอกขึ้นนะคะ หันปลายจีบเข้าหาศีรษะ ให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับแง่ศีรษะ และหักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการตั้งวงนะคะ การตั้งวงก็คือใช้นิ้วนะคะ การใช้นิ้วทั้งสี่นะคะ ให้เรียงชิดติดกัน ส่วนนิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือ ยกลำแขนขึ้นเป็นวงโค้ง โดยนะคะนักเรียนยกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วงอแขนให้ได้ส่วนโค้งนะคะ ต่อไปก็คือการตั้งวงกลางนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติเหมือนกับการตั้งวงบนนะคะ แต่เลื่อนระดับนะคะ เลื่อนระดับ ระดับแขนของเรานะคะ ให้มาอยู่ระดับไหล่นะคะ การตั้งวงล่างนะคะ การตั้งวงล่างนะคะ นักเรียนปฏิบัติเหมือนกับตั้งวงบน แล้วก็ตั้งวงกลางก็คือนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะคะ ส่วนหัวแม่มือก็คือหักเข้าหาฝ่ามือ แต่เราจะเปลี่ยนระดับตั้งวงล่างให้นักเรียนเลื่อนออกมาอยู่ที่ระดับเอวหรือชายพกนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องภาษาท่านะคะ ภาษาท่าก็คือภาษาทางด้านนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ อ่าเปรียบเสมือนเป็นภาษาพูดโดยไม่ต้องเปล่งเสียง แต่อาศัยส่วนประกอบของร่างกายนะคะ เป็นสื่อเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจนะคะ เรามาดูภาษาท่าท่าแรกนะคะ ก็คือท่าตัวเรานะคะ ท่าตัวเรานะคะ วิธีการปฏิบัติก็คือให้นักเรียนใช้มือซ้ายนะคะ จีบหงายที่อก มือขวาเท้าสะเอวหรือจีบหลังก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือท่าท่านนะคะ เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง โดยใช้ส่วนทั้งหมดของฝ่ามือ ในลักษณะของการตะแคงสันมือระดับศีรษะนะคะ นิ้วเหยียดตึงให้ปลายมือไปสู่ผู้ที่กล่าวถึง ผู้ที่กล่าวถึงก็คือผู้ที่อาวุโสหรือศักดิ์สูงกว่านะคะ ท่าร้องไห้นะคะ ใช้นิ้วชี้ซ้ายแตะที่ในตาทั้งสองข้าง เหมือนกำลังเช็ดน้ำตา ก้มหน้าลงเล็กน้อย มือขวาจีบหงายที่ชายพกนะคะ ค่ะ ต่อไปท่ารักนะคะ การปฏิบัติท่ารักคือแบมือทั้งสองประสานกันทาบที่ฐานไหล่นะคะ ใบหน้าแสดงอาการยิ้มแย้มนะคะ ท่าต่อไปคือท่ายิ้มนะคะ ท่ายิ้มให้นักเรียนนะคะ ใช้มือซ้ายกลีบมือจีบคว่ำนะคะ เข้าหาปาก เอียงศีรษะและลำตัวข้างเดียวกับมือที่จีบริมฝีปาก ใบหน้ายิ้มให้งดงาม แสดงสีหน้าดีใจมีความสุขนะคะ ต่อไปท่าอายนะคะท่าอายให้นักเรียนใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มใกล้ขากรรไกรก้าวเท้าข้างที่มือแตะแก้มนะคะไขว้ไปอีกด้านตรงข้ามนะคะดังรูปภาพนะคะ ท่าโศกเศร้านะคะเป็นการประสานลำแขนส่วนล่างนะคะโดยใช้ฝ่ามือทั้งสองวางทาบระดับหน้าท้องใกล้ๆกระดูกเชิงกรานนั่นเองค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะก็คือท่ายืนนะคะยืนด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายวางเหลื่อมไว้เชิดปลายนิ้วเท้าซ้ายมือขวาจีบหงายที่ชายพกมือซ้ายแบมือวางบนหน้าขาซ้ายเหยียดแขนตึงศีรษะเอียงซ้ายและกดไหล่ซ้ายค่ะ เอาละค่ะนะคะ เรานะคะได้เรียนในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าไปแล้วนะคะต่อไปนะคะก็เป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยคุณครูจะมีแบบฝึกหัดนะคะมาให้นักเรียนทำนะคะสองแบบนะคะ คือให้นักเรียนเลือกนาฏยศัพท์ที่กำหนดให้นะคะเติมลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้องโดยนะคะคุณครูจะมีคำมาให้ทั้งหมดห้าคำนะคะคือคำว่าจีบปรกข้าง ตั้งวงล่าง ตั้งวงกลาง จีบปรกหน้าและตั้งวงบนค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะรูปที่คุณครูให้มารูปแรกนะคะเรียกว่าท่าอะไร อ่ะคุณครูใบ้ให้นิดนึงนะคะ นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือนะคะ ระดับมืออยู่ที่ สะเอวหรือชายพกเราเรียกว่า ตั้งวงล่างนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะนำ มาเขียนใต้รูปภาพให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะแบบฝึกหัดที่สองคือนะคะให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ใบงานนี้นะคะเกี่ยวกับภาษาท่านะคะ อ่านักเรียนดูรูปภาพที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะว่าภาพที่หนึ่งนะคะเรียกว่าท่าอะไร อ่าถูกต้องค่ะเรียกว่า ท่าโศกเศร้านั่นเองนะคะ ค่ะเอาละค่ะสำหรับการเรียนเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ